โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมก็มาอยู่กับก้องภพสตูดิโอ YT วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมนะครับในเซิร์ฟ MC เสกสินกันนั่นเองเลยนะครับ ไปเล่นกันเลย อันไหนดีน้องเอ แอบไปเล่นได้ไหมเนี่ยขาดอีกกี่คนวะเนี่ยขาดอีกหนึ่งคน โอ้โห ขาดอีกหนึ่งคน ใครจะเข้ามา นะ ABC อยู่ไหนวะ ABC เอ้าไอ้เหี้ย ABC หาย เอ้างงแล้ว ABC ABC ไม่อยู่นะฮะ ABC ไม่อยู่ ก็ ช็อปเลยฮะ ไป จบ แค่นั้นครับผม โอ้โหจบแล้ว อึ๊บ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 เอาติเอาติเอาติไฟประหลาดไฟประหลาดเอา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 ประหลาด เอาประหลาดอย่าสองดิอย่าสองหนึ่งดิอย่าสองหนึ่งดิแน่จริงอ่ะอย่าสองหนึ่งดิ แน่จริงอ่ะ คนจริงเขาไม่สองหนึ่งกันหรอกคนจริงเขาไม่สองหนึ่งกันหรอกคนจริงเขาหนึ่งหนึ่งกัน คนจริงเขาหนึ่งหนึ่งกัน อัตโต้คนจริงเขาหนึ่งหนึ่งกัน ท้อไหม ไม่เวลี ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้า หรือว่าไว้เจอกันไลฟ์หน้านั่นเองเลยนะครับผม บ๊ายบายครับ เพราะผมก็เล่นกากนะฮะ เล่นกาก บ๊ายบายครับ